โขนี่เจียวกับพวกกับผม RiKuGZ กับเกม Terraria Master Mode กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันกับซีรีส์ สี่สายหลักกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ในวันนี้เราจะไปทำการสู้กับบอส Wall of Fate นะครับ ซึ่ง เราก็ได้ไปลองสู้มาแล้วแหละนะครับ แต่ว่า ไฟล์คลิปพังนะครับผมแล้วต้องมาอัดใหม่นะครับผมนะ เฮ้ยลำบากเลยนะครับผมนะก็วันนี้เราก็อยู่กับพวกเราสี่คนเหมือนเดิมนะฮะโอเค มันแย่มากเลยนะที่ต้องเปิดคลิปใหม่เนื่องจากว่าไฟล์คลิปพังเนี่ย
ทำใจพี่
<laughs> แล้วก็นี่ครับ summoner summon สายคิวที่มีคนว่าเขาคิวมากเขาไม่ได้คิวนะก็ตายบ่อยเกิน
เอ้ยทำไมรู้สึกเหมือนแบบ ทำไมทุกคนต้องเห็นว่าผมยืนนิ่ง ไม่เข้าไปสู้เนี่ย มันชิวเหรอ หรือว่าอย่างไง ไม่ได้ชิวเข้าไปก็ตายอยู่ดี
เปล่าเขาบอกว่าสาย summon เป็นสายที่คิวสุดแล้วไง แต่ความเป็นจริงถามคนเล่น summon ตอนนี้เขาคิวจริงหรือเปล่า
คือแบบถ้าอยากรู้ชิวไม่ชิวนะ บอกเลยว่าถ้าเล่นคนเดียวอะเตรียมตัวงานหนังเขียดแน่ตายอย่างเขียดอะ
ถามว่าคิวไม่คิวอ่ะก็ดูตอนที่เขาไปสู้กับบอสสิครับตอนที่ว่าผมปะทะบอสกับเขาอะก็ดูครับ ชื่อเขาจะขึ้นคนแรกตลอดเลย ต่อให้ไม่สู้กับบอสก็เถอะ
คุณนิวมานี่หน่อยมาเอาของ
คือแบบ ไม่ต้องสู้กับบอสหรอก
คุณนิวมานี่เอ้า
คือแบบเดี๋ยวอยู่ดีๆมันก็คือ
แล้วก็ตายอีกแล้ว ทุกคลิปเลยนะหยุดตายเป็นคนแรกได้ไหม
มาเอาของคุณ
<sighs> จะได้ฉายาใหม่นะจาก summoner จะกลายเป็น
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
player first blood นะ <laughs>
ก็ดีนะฉายาใหม่
player first blood นะครับผมก็อยู่ด้วยกัน4คนเหมือนเดิมนะฮะ ก็ คุณเจมส์ที่จากหัวดำตอนนี้ก็เป็นหัวฟ้าไปแล้วนะฮะ
มีสัตว์ขี่ตัวไหนที่มึงไม่เหมือนผึ้งบ้างวะเนี่ยบินอย่างเงี้ยแล้วก็ล่วงบินแล้วก็ล่วง
<laughs> รู้แล้วว่าใครขโมยไอเทมเวทคุณแบ็คไป <laughs> โยนออกมาจากตัวคุณเจมส์เห็นเลยว่าของใครคุณนิวนี่เอง
ผมไม่รู้มันอยู่ตรงนี้คุณมันอยู่ตรงเนี้ยที่คุณนิวยืนอ่ะ มันเดินมาหยิบไป
ไม่คนเดียวไปใส่นี่เอง ก็ว่าอยู่ว่ามาหายไปไหน
มันคืออะไรเหรอ
มันจะเป็นไอเทมของสายเวท
เป็นไอเทมเวท
<laughs> แต่คุณนิว
ไอ้โค้งๆอะนะ
ไอ้คล้ายๆเกือบม้าสีฟ้าใหญ่ๆนะที่คุณเอาไปใช้น่ะ
อ่า
อ๋อต้องนานแล้วพี่
นั่นแหละ <laughs> คุณแบ็คก็หา คุณแบ็คก็หาตั้งแต่วันใดวันหนึ่งเขาหาไม่เจอว่าหายไปไหน <laughs> โอเคนะครับผมนะคุณเจมส์พร้อมหรือยัง
มันอยู่มานานแล้วอะ ไม่พร้อมอะครับ
เอา <laughs> ตอนนี้นะครับก็ต้องการให้ใช้ระเบิดผึ้งตั้งแต่ต้นเลยเนาะ ก็เพราะว่าเราจะได้สู้ง่าย
ไม่มีครับ
บอกคุณแบ็คค่ะ บอกคุณแบ็คค่ะ เฮ้ยกระต่ายน้ำตาลคุณนิวเอาเปล่า
เอา
จับไปก่อน
ว่าแค่กายทองในตัวยังไม่รู้จะไปทำอะไรเลยพี่
คุณเจมส์อยู่ไหนตอนเนี้ย
ผมอยู่ข้างบนอยู่เลยแป๊บนึงฮะ
โอเคเดี๋ยวไปรอที่ด้านซ้ายเหมือนเดิม
ครับ
ก็ต้องขอพูดก่อนนะครับว่าเราอัดไปแล้วรอบนึงเนาะแต่ไฟล์คลิปมันเสียนะครับผมนะก็เลยต้องมาทำใหม่นะครับเนื่องจากว่ายังไม่ได้ตั้งค่ายวูรูดอโอ้
โอ้ยเจ็บ
เฮ้ยอย่ามีเดวิลถือวูรูดอมให้แต่ถือมาแบบนี้ไม่เอาได้ไหมถือมาแบบยิงกระสุนใส่กันอย่างเงี้ย โอเคได้วูรูดอฟรีตัวหนึ่ง แต่ตอนนี้เรากำลังจะลำบากเพราะ summon คุณนิวเขาฆ่าสลามแมกมา เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อ้าว
มองแล้วพี่
นี่
อ้าวคุณนิวลืมให้ของชิ้นหนึ่ง
คุณเจมตีบอกให้เขาจริงวะเนี่ยทำไมเขาบางกว่าเดิมวะ
ลืมให้ของชิ้นมันเป็น defense 4ทุกอันเลย
ทำไมเขาบางกว่าเดิมอะ
นั่นน่ะสิ ทำไมกันนะ
นั่นแต่สิ มีอะไรอัพได้อีกป่ะเนี่ย
เตรียมตังมาตีบวกไอเทมแท้งให้เขาน้องหมอ เขาถึงจะหนาขึ้น
อันนี้ครับ
ตังผมไปด้วยไป
คุณแบ็คมาโยนสีมาโยนน้ำสีเข้าตัวผมทำไมเนี่ย
มีตังต้องหน่อย
เอาไปทำออฟป้องกันให้เขาหน่อย
ออกป้องกัน
ทำให้แล้วอะ defense 4 ทุกชิ้นเลย
นี่คือตังผม
โอเคตอนนี้
มีอยู่แค่นี้แหละ
เอาเก็บไฟเพื่อนผมมี
อยากได้ยาครับ
อุ้ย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 
โอ้ยเจ็บนะ เจ็บนะ
เอาเงินหาย
นิว นี่ว่าไปหาข้างล่าง
เจ็บนะหัวมังกรอย่างเดียวเนี่ยเจ็บนะ
โอเค
ตังหายไปแล้วปล่อยมาแล้วกัน ตังไม่กี่บาท
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณแบ็คแตกแบ็คจะแตกแบ็คจะแตก
ตายแล้วนะ ตายแล้วนะ ตายแล้วนะ
โดนเบิร์น พร้อมกันยังฮะหรือว่ายังไงหรือจะรอคนเดียวก่อน
นิวมาได้แล้วให้ยาวาไปแล้ว
มาแล้วเนาะพร้อมกันยังเอ่ยอันนี้ต้องถามไม่แน่ใจว่าพร้อมจัง
พร้อมแล้ว
คุณแบ็คปาระเบิดไฟปาระเบิดไฟต้นเกมด้วยนะ
200
ยังไม่พร้อม
ฮะ
ยังไม่พร้อมดูเลือดดิดูเลือดดิดูเลือด อะไรเลยดูเลือด
เอาหายไปไหนแล้วกลับไปจุดเติมเลือดเหรอ
คุณแม็กอันนี้ไปกดดิคุณแม็กเป็นไหนวะ
หืม
อ๋อคุณแม็กให้คุณแม็กลงมาอันนี้ไปให้ที่ไปกด
อืม
ให้ทุกคนเลยอะ
ผมไม่ต้องเอาผมนี้แล้ว
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยถึงก็จะตายแค่โอ้
<laughs>
จะได้
นี่ไปกด
ติดวะ
คุณซาไปกด
เลือด600อะเหรอ
เลือด120เอ้ยเลือด80เลือด80
อ๋อลืมไปมันต้นเกมมันแม็ก HP ได้ไม่มาก โดบเข้าไป
ทำอะไรกันอะ
แบ็ค
เลือด 480 โดบยาอยู่ฮะ
ทำอะไร
เตรียมพร้อม
ยาตำนาน ก็มีอยู่นะ
3 2เด็กกินอาหารงำงำ 1โยน จ๋อม โอเคจ้าลุยกันเลย ก็ในณจุดตรงนี้จะแหลกหน่อยนะครับนะฮะโอเค มันแบ็กระเบิดเพิ่งต้นเกมเลยจัดเลยฮะระเบิดเพิ่งต้นเกมนะอาจจะแหลกเลยนะครับสำหรับคนที่ดูนะครับผมเดี๋ยวคุณแบ็กถอยไปไกลเกินเดี๋ยว
ไม่ต้องคนดูหรอก
มันไปไกลเกิน
ไม่ต้องคนดูหรอกคนเล่นก็เป็นครับ
โอ้โหกองกำลังพึ่ง นั่นแหละก็บอกคนดูแหละเพราะว่าคนเล่นนี่แหละมันแหลกไงบอกคนดูก็ใครที่แบบดูแหลกๆก็ดูไปนะ นี่ปรับทุกอย่างลงแล้วนะ บอกแหลกขนาดนี้บอกเลยว่ากดโล่แดชที่กดแทบจะไม่ติด
โอ้ย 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 โอ้ย
เป็นอะไร
เราอะเดินเร็วเกิน
โอ้ย มันแหลก
คุณแบ็คอย่าเดินเร็วคุณแบ็คระเบิดพึ่งมันไม่ถึง
มันไม่ถึงมันช้อนไปหาบอสยังไม่ได้เลย
<laughs> มันติด
เย็น
ตอนให้บอสเหลือเลือดประมาณสักจากตรงกลางลงมาอีกระดับหนึ่งถึงจะสามารถวิ่งได้ ในช่วงนี้ก็ทนแหลกนะครับผม
โอ้ยแหลกจัด
<laughs> เฮ้ยคุณนิวอยู่หน้าบอสเดียว
แหลก
กดวิ่งไปเลยเร็วๆเลยทำรองเท้าให้ไปแล้ว
รองเท้าไปแล้วเนาะรองเท้าเราใช่ไหม
รองเท้าตั้งแต่จากกล่อง
อ๋อรองเท้าเขียวเขาขี่ผึ้งเขาขี่ผึ้งตัวเตก
คุณยิงทำไม ขี่พึ่งมาช้าคุณ
ไม่รู้จะทำไงแล้วแหลกโคตรๆแหลก
ก็อย่างที่บอกนะครับ summoner สายคิว summoner สายคิวที่ทุกคนคิดว่าคิวนะฮะ <laughs>
โคตรแหลกเลย
ปืนแล้วนะ
ใครวางยาป่ะเนี่ย
ไม่ได้วางยาคุณเราไม่น่าขี่ผึ้ง <laughs> คุณไม่
ไม่ขี่ไม่ขี่ก็ไม่ทันแล้วพี่โคตรแหลกเลย
คุณเดียว warp ลงมาได้ปะ warp ลงมาได้
ได้
กูไม่ถนัดเลย
แต่ต้อง warp โดนคุณแบ็คต้อง warp ไปโดนคุณแบ็คหรือไม่ก็ผมเพราะอย่า warp ไปโดนคุณเกมเพราะคุณเกมอยู่หน้าบอส <laughs> โอเคตอนนี้บอสใกล้วิ่งแล้ว
มันตอบเรา
ยืนหิวเลือดสักแป๊บดีกว่า
เรือ
ลงมาได้ลงมาเลยนะคุณนิว
โอ้ยโอ้ย
แป๊บหนึ่งซัมมอนก่อน
เฮ้ย
โอ้โห
คุณแบ็คระเบิดผึ้งคุณแบ็คระเบิดผึ้ง คุณแบ็คไประเบิดผึ้งเลยไประเบิดผึ้งเลย ปาไปเรื่อยไม่ต้องหยุดไปเรื่อยไม่ต้องหยุดในจุดตรงนี้เราต้องปาแล้วแหละคงจะเอาปืนยิงธรรมดาไม่ไหวแล้ว
เอากระดกไปกิน
ต่อ
หมดเกม
ปาแล้วที่
เอาผึ้งไปกิน
สับเป็นอาวุธ
จะตายแล้วจะตายแล้ว
สับเป็นธนูผึ้งสับเป็นธนูผึ้งยิงต่อไป ถึง damage เราจะไม่แรงเท่าระเบิดผึ้ง
ธนูพึ่งลุยเลยเรามาก้อยทั้งหลายโจมตี
<laughs> มากอย อะไรคือมากอย คุณนิวถอยมา
อ้อย
คุณนิวถอยมา
อ้อยอ้อยอ้อย
<laughs> ไอ้แต่ ตายไหมเนี่ย โอเคโอ
ตายปั๊มบอส้
แหลกโอ้ระเบิดผึ้งยังไม่หายก็ยังจะแหลกอยู่ โอเคครับ
ขอของมาแล้วกันตายปั๊มบอสเลย
ได้
หน้าถุงอีกถุงนึงไม่เก็บกันเนาะ
ก็คุณนิวต้องลงมาเอาเองอ่ะมันเป็นของคุณนิว
ยืนตรงนั้นก็ยืนตรงนั้นกันก่อนแล้วกัน
จะตายแล้ว <laughs> ดูเลือดสิจะดูเลือดฉันสิ ลงไปข้างล่างเร็วเร็วใครได้ถุงสองถุง
ได้ถุงเดียว
โอเคกลับเลย กลับแล้ว
กำลังจะกลับเลย
ผมได้2 ถุงอะ
อ่า
<laughs> ขอถุงหนึ่งนะเอาแบ่งกันถุงหนึ่ง
ได้2 ถุงอะ
เอาแบ่งผมถุงหนึ่ง ตอนนี้นะครับโลกกำลังเข้าสู่ hard mode กำลังนับเปอร์เซ็นต์นะครับเราจะไปไหนไม่ได้เนาะเพราะว่าเข้าไปแล้วมันจะนั้นเนาะมันไม่เป็นไรหรอกที่จริงอ่ะ
มาเร็วพี่รีบพี่
แต่ไม่อยากให้ไปไหนให้นับเสร็จก่อนค่อยเดินทาง นะครับผมให้เปอร์เซ็นต์โลกนับเสร็จก่อนค่อยเดินทาง <coughs> อัป
ได้แซ่ summoner มาเอามาทำไม
เดตนิดนึงนะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับคุณเจมส์เขาได้ <coughs> ไม่ถึงกระจกวัดเป็นอะไรที่ดีสุดคุณเจมส์เขาได้ทำการสร้าง
อ่า
บ้านขึ้นมานะครับจะเรียกว่าบ้านเป็นหรือเรียกว่าคฤหาสน์ดีนะครับอันเท่านี้เลยนะครับ
วาร์ปมานี่พี่อยู่ตรงนี้
ตอนนี้ก็ตัวผมจะแหลกนะครับเพราะว่าโลกกำลัง generate นะเพราะนี่เป็นเซิร์ฟของ <laughs> เซิร์ฟที่เซิร์ฟผมนะ
คุณ ซากุ
ครับ
ผมได้นี่ของคุณมา
อะไรเอ่ย ว้าวสายเร่ง damage เอ้ยไหนคนเดียว
โน่นพี่
เอ้ยหัวใจดำมีใครได้หัวใจดำยังอะ
ผมได้
รอ
เอ้าเปิดถุงมันต้องได้หัวใจดำไม่ใช่เหรอ
ยังไม่เปิด
ก็เปิดสี
จะให้เราสัตว์ทั้งหลายมาเป็นสักขีพยาน
เอ้ยได้ปืนด้วยเป็นปืนสาย magic damage กดใช้นะครับผมนะเมื่อกดใช้หัวใจสีดำอยู่ในโหมด Expert หรือ Master Mode เราจะสามารถเพิ่มช่อง item มาได้1ช่องนะครับนี่เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้เนาะ ใส่เข้าไปเลยปิ้ง
หัวใจสีดำนี่ใช้ยังไงอ่ะ
ก็กด
กดถือแล้วกดใช้เลย
อ๋อกดถือก่อนเนาะ
ตอนนี้โลกเพิ่งโหลดได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้เราก็ต้องอยู่อย่างนี้ไปก่อนเนาะ
เอกดใช้ละ
เอ้ยถ้าคุณแบ็คเขาหายไปไหนเนี่ยผมได้ปืนเขาเนี่ยอ๋อได้ปืนสายเขาเนี่ย magic damage เนี่ย <coughs> ผมได้อาวุธเวทของคุณแบ็คเขา
ได้ขวานมาพี่
ไม่ใช่ขวานมันค้อนมันค้อนอย่าถือมั่วนะเผลอไปทุบฉากหลังแตกเลยนั่นน่ะ
ใช่เปล่าเขาบอก เอาเหรอ
แล้วอีก
ถือมั่วแล้วอ่ะ
คุณนิวคุณนิวนี่ไป อยู่ไหน
มีแล้ว
เอาเหรอ
<laughs>
ได้สองงานเหรอไม่ได้ดาบ
เออ
มีแล้ว
แล้วคุณแบ็คเขาได้อะไรอะ ว่าแต่เขาหายไปไหน เอ๊ะตั้งแต่ฆ่าบอสเสร็จคุณแป๊กก็หายตัวไปเลย
คุณเจมส์คุณเก็บไว้ใช้เองเถอะ
อ๋ออยู่ด้านอยู่ทะเล
อยู่
อยู่ทะเล
โอเชียนนู่นนะ
คุณเก็บไว้ใช้เองเถอะ
เอ๊ะ
เอามีอะไรบ้างพี่เอามาดูบ้างดิ
ก็ได้ดอกปืนอันนี้มานี่ อ่ะหมดแล้วมานาไม่มี
มีอย่างอื่นไหม
ไม่มีมันจะค้อนเหมือนกันแหละ <coughs> เดี๋ยวรอโลกโหลดเสร็จก่อนตอนนี้โหลดเพิ่งได้10%
เดี๋ยวถ้าพี่บอกถ้าพี่ไม่มีอย่างอื่นแล้วไอ้รูปสัตว์ที่มันเป็นวงกลมพั่วนี่มันทำอะไรได้
เอาไว้ใส่เทมไง
มันใช่พัวเผาหลอนปะ
มันจะใส่เทมยังไง
เนี่ย
อ๋อสายธนูซะด้วย
ทำไมได้ลิงก์ทำไมได้สองอันวะ
ใคร
ก็ <laughs> สายพี่ไง <laughs>
อ๋อแล้วเมื่อกี้ใครเก็บไปหรือว่ามันหายไปไหนอีก
คุณเจมเก็บไป
นี่ไงอยู่นี่อ่ะ
ย้อนที่ไหนหายทุกรอบเลย
ตอนนี้โลกเพิ่งโหลดได้แค่ 11% นะตอนนี้มันทุบแร่ได้ยังคุณเจมน่าจะยังเนาะถ้าโหลดไม่เสร็จน่าจะทุบไม่ได้
ยัง
โอเครอโลกโหลดเสร็จก่อนนะ
โอเค
ใครมา
อ้าวไม่เข้าตัวอีก
ใครมาทิ้งไว้
ไปไหนอีกแล้วล่ะ
ใครมาทิ้งไว้ไม่รู้เราเก็บมาแล้ว
อ้าวไปไหนอีกแล้วเนี่ยโอ้ย
เอ้าได้
อ่ะ
เว้ยได้ปืน เยี่ยมเลยอยากได้พอดีเลยได้มาเฉย ได้แล้วคุณเจมันได้ปืนมาด้วย
ทุกคนได้
เออให้
ทำไมทุกคนได้แต่ของดีๆแล้วไอ้เราอะไรวะเนี่ย
อาวุธ เมลี อาวุธสายอ่ะของคุณแบ็คของคุณแบ็ค สายเล้งอีกแล้วทำไมมันมีเล้ง3อันน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกมั้งใส่เป็น summon แต่ใส่ลิงก์ไม่เป็นไรไปก่อนใส่ชั่วคราว
หน้าปืนเนี่ยหน้าปืนปืนอยู่ตรงนั้น ปืนสายเวท ทำไมมีเล้ง3อันเลยอ่ะ นี่จะไม่ได้สู้ใหม่ใช่ไหม
หล่อเท่
<laughs> หล่อที
หาของเข้าไปสู้กันได้ง่ายกว่า
หาของให้ได้ระดับหนึ่งเข้าไปสู้เดี๋ยวตอนนี้โลกเพิ่งโหลดได้ 13% นะครับโลกมันใหญ่เนาะก็ใช้เวลาโหลดนานนะฮะ ในณจุดตรงนี้เราก็จะขอจบคลิปเนาะเพราะว่าตอนนี้เรามาเปิด
เอากระโหลกไปกิน
Hard Mode กันนะครับ
กระจกอยู่ไหน ใครเอากระจกไปไหนหมด
<laughs> ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะถึงจะเป็นคลิปที่ไม่ยาวมากนะเป็นคลิปสั้นๆ
กระจกอยู่ไหนเนี่ยพี่
แต่ได้ความบันเทิงและความรู้มั้งนะฮะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งตบ
อะไร
มาหากระจกให้ผมก่อนมันอยู่ไหนกระจกอะ
กระจกอะไร
กระจกไง
กระจกไงแล้ว
ไปทำตู้มันไปไหนหมด
อะไรคือกระจกไง เป็นคนทำไม่ใช่เหรอ
จำได้ว่าใส่ยัดรวมไว้เนี่ยเดี๋ยวดูกัน
อย่ามาถามเขาไม่ได้อย่ามาถามเขาไม่ได้
ไหนหมดเนี่ยกระจกหาย
อย่ามาถามเขาไม่ได้จัดดินี่กระจก200อัน
เออน่ะบอกไม่ได้จัด
เนี่ย
อยู่นู่น
ก็ผมไม่ได้จัดป่ะ <laughs>
เอ้ยแล้วทำไมมันไม่เอามาให้วะเนี่ย เออตายละ
นะครับผมก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ
ไหนสัตว์อ่ะพี่อยู่ไหน
อะไร
ผีเสื้อลงผีทรงผีเสื้อ
อยู่ในตัวผมนี่แหละมาเอาดิ
โยนมาโยนมา
โยนไว้แล้วเนี่ยตรงไพลอนสีเขียวเนี่ย นะครับผมก็ ลืมแล้วว่าจะพูดอะไรต่อ <laughs> โคตรขัดจนลืม
อ๋อพี่บอกว่าพี่จะไปตีบอสต่ออีก2ตัวน่ะ
อ๋อเตรียมว่าต่อ2ตัวนะโอเคครับโอเคงั้นเราไปตีบอสกันเถอะทุยไม่ใช่ละ ยังไม่ตื่นตีบอสต่อ
จบแล้ว
จบคลิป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 ครับจบคลิป
อ่ะ
<laughs> ตัวเองเอาตัวไม่รอดบอกให้เจอบอกจะไปสู้บอสต่อนี่ขนาดสู้บอสตอนนี้ยังเอาตัวแทบไม่รอดเลย นะครับโอเค
คนจริงอะครับ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบาย